สสปื๊ดอภิชา หนุนท่องเที่ยวงานเฟื่องฟ้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ชวนชมเฟื่องฟ้าโชว์พิเศษ อายุ ยี่สิบห้า ปี มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สัมผัสและชมได้ในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เตรียมพบกับงานเฟื่องฟ้าสุดยิ่งใหญ่ โดยสสปื๊ดอภิชาออกมาหนุนเต็มกำลังเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างสีสันทางเศรษฐกิจในพื้นที่ เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมชมความงดงามของเฟื่องฟ้าหลากสีสันของอำเภอหนองบุญนาค ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในงานจัดแสดงเฟื่องฟ้าที่สวยที่สุดในประเทศไทย ไฮไลท์สำคัญของปีนี้คือเฟื่องฟ้าอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่มีการประเมินมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จัดแสดงให้ชมอย่างใกล้ชิด พร้อมด้วยกิจกรรมท่องเที่ยว ภูมิทัศน์ดอกไม้ และกิจกรรมชุมชนตลอดทั้งงาน สสปื๊ดอภิชาระบุว่า งานเฟื่องฟ้าครั้งนี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ของอำเภอหนองบุญมาก พร้อมย้ำว่าพร้อมผลักดันให้เป็นงานประจำปีที่สร้างชื่อเสียงระดับประเทศต่อไป ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พร้อมร่วมถ่ายภาพกับเฟื่องฟ้าสวยงามที่ถูกจัดตกแต่งอย่างประณีตทั่วบริเวณงานที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา
แก้วกาแฟทั้งสองแก้ว
อันนี้คือคือแก้วกาแฟทั้งรูปแก้วกาแฟ
ใช่ค่ะ
นะทั้งสองฝั่งเนี่ย
นะครับจะเป็น
นี่เราจะมีโต๊ะนั่งแล้วจิบกาแฟกัน
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เป็นที่สองในสายบ้านใหม่เสร็จจากนี้ต้องไปเดินแบบต่อที่ในเมือง
ครับผมเฟื่องฟ้าราคาเป็นแสนของเราก็ยังมีอยู่ตอนนี้นะที่ที่ว่าการอำเภอหนองบุญมากของเรา อย่างต้นด้านหลังนี่ราคาอยู่ที่แสนห้า
เตรียมตัวรอนะครับระหว่างทีมตำบลบ้านใหม่หนึ่งของท่านกำนันขุนแผน
เพราะเรา ตอนนี้ถือว่าราคาไม่แรง
แล้วก็ทีมตำบลหนองตะไก้นะครับถ้าเวลา
ที่ราคาสูงกว่านี้ก็ยังมีอยู่ที่สวน
อีกสองนาทีไม่มาก็
ตอนนี้เราไม่ได้เอาเข้ามาในที่ว่าการ
ทีมนี้ก็แพ้ชนะไปเลยนะครับ
อำเภอหนองบุญมากของเรา
บ้านใหม่เดินแบบคอยเลยครับ
อยู่ที่นี่ครับผม
หัวหน้าทีมลุงเฝ้าเปิดเพลงให้บ้าน
ทำไมถึงคิดว่าอยู่ที่นี่
เพราะว่าต้นตอและวัตถุดิบที่นี่คือเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ของอำเภอหนองบุญมากและแหล่งผลิตที่
ฉลองชัยชนะ
เรียกได้ว่าในประเทศไทยของเราเลยนะครับที่อำเภอหนองบุญมากของเราครับผม
ยี่สิบกว่าปีราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ต้องให้
ใจเย็นๆยังไม่ได้พักเสียงนกหวีดเลย
เครดิตกับคนที่เป็นเจ้าของสวนเขานะครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเก็บรักษาเอาไว้ให้มัน
บอกทางนี้ดึงก่อนเสียใจเย็นบ้านใหม่
มีอายุมากๆการที่เรา
เอาใหม่เด้อผมเช็คใหม่นะ
เหมือนกับเราเก็บเงินเนี่ยแหละฮะสะสมเงินเอาไว้นี่ก็คือการสะสมเงินอีกแบบหนึ่งนะฮะ
อ่าน้องตะไคร้พร้อมไหม บ้านใหม่พร้อมไหม
ยิ่งอายุ ยิ่งอายุของต้นไม้สูงมากเท่าไหร่ราคาก็จะสูงขึ้นตามอายุของมันครับ
เสียงนกหวีด โลกก็ผ่านไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่
การจัดมหกรรมเฟื่องฟ้าที่อำเภอหนองบุญมากนี่นะครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สี่ครั้งแรกจัดเมื่อปี
กองเชียร์ทั้งคอแห้งเลยนะครับ
สองพันหกสิบห้าซึ่งผมเองแล้วก็
คู่ต่อไปนี้ก็จะเป็น คู่เกือบสุดท้ายแล้วนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านนายกยรดาหวังสุขกุศลตลอดจนท่านสจ สมบัตินะครับ เอ่อเราร่วมกันหารือร่วมกัน แล้วทีนี้ก็เราก็เลยมา เอ่อเห็นความสำคัญของเฟื่องฟ้า ซึ่งต้องบอกว่าเฟื่องฟ้าหนองบุญมากเราเนี่ยมันเป็น มันเป็นจุดกำเนิดของการทำเฟื่องฟ้า และที่มันที่สุดก็คือเป็นเฟื่องฟ้าที่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีราคาที่สูงมากนะครับ เราจึงส่งเสริมให้พี่น้องที่ปลูกเฟื่องฟ้า เราได้มีภารกิจที่จัดกิจกรรม เพื่อที่จะส่งเสริมให้มี การปลูกเฟื่องฟ้า แล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอหนองบุญมากเรา
นันทวัฒน์ อุ่มพิมาย ทีมข่าว News24 รายงาน